ทุกคนจำโรสแมรี่ที่เราถ่ายลงไปในคลิปที่แล้วได้ไหมคะ ที่ว่าชำใส่กระถาง วันนี้เราจะมาให้ดู มีไส้เดือนด้วย หญ้ารกมากนะทุกคนตรงเนี้ย ไม่มีเวลามานั่งถอนเลย ฝนตกบ่อยอะ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เนี่ย เอามาลงปลูกตรงนี้นะคะ เขาถอดยอดขึ้นมา มีพี่คนนึงบอกว่าชำทีไรก็ไม่เคยรอดเลยนะคะ ต้องตัดไม่ต้องยาวมากนะคะ เนี่ย ประมาณนี้ได้เลย ลูดใบล่างออกนะคะ ลูดออกสักประมาณสักเนี่ย2 ข้อนิ้ว มือจะดำนิดนึงนะคะ ถอนหญ้า แล้วก็ไปจิ้มลงที่ดินที่เราเตรียมไว้ที่จะชำอะค่ะ เท่านี้เอง1 อาทิตย์กว่าๆก็เริ่มมีรากแล้ว โรสแมรี่ปลูกง่าย อันนี้ปลูกแบบแดดร้อยฝนร้อยเลยนะ